กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขครับ น้าออฝันแม่นครับ น้าออฝันแม่นเพิ่นฝันว่าได้จับกบจับปลาเด้อครับท่านผู้ชมได้จับกบจับปลา เก็บเห็ดว่าซั่น งวดที่แล้วเพิ่นก็ถือเลขเด้อครับ เพิ่นก็ถือเลขเพิ่นก็มีโชคมีลาภงวดนี้บ่าวแอมหูยินข่าวก็เลยมาติดตามตัวเลขกับเพิ่น เพิ่นได้เลขสามตัวมาฝากครับเพิ่นได้เลขสามตัวมาฝาก เอฟ ซี กับบ่าวแอมเลาะทุ่งเด้อครับ ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิได้ตัวใดดีๆเด็ดๆครับ เพิ่นกำลังถ่ายอยู่แค่หน้าบ้านครับ ไปเบิ่งกันครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้าออเพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นมีโชคมีลาภเนาะครับท่านผู้ชมงวดนี้ฝันว่าจังไดนอครับ เว้าให้บ่าวแอมเลาะทุ่งฟังแหน่
เว้าในความฝันน่ะบ่คะฝันว่า อั่น ฝันว่าได้ ได้ดำนาได้หว่านข้าวใหม่นี่ล่ะข้าวก็ใหญ่ขึ้นราวๆประมาณค่าแขนศอกนี่ล่ะค่ะ
ครับครับครับ
เออเขียวในนาน่ะก็เขียวได
ครับ
ฝันน่ะว่าคือจั่งว่าปลาน่ะมันอยู่ข้างข้างคันแท่ข้างนานี่ล่ะ
ครับ
ปลานั่นมันเป็นปลาโตใหญ่ยาวค่ะพี่
อือปลาอิหยังเนาะครับ
โอ
จักปลาอิหยังก็บ่รู้เด้อ
้
ครับ
แต่ว่าในความฝันมันเป็นปลาโตยาวยาว
ครับครับ
บัดนี้ทีนี้ก็เลยจับ จับตัวใดก็จับบ่อยู่ มันก็เลยจับได้อีกตัวหนึ่งมันมันไปลี้อยู่ในต้นข้าว
ครับ ครับ
จับแล้วบัดนี้ก็เลยจับได้ตัวหนึ่งก็เลยเอามาใส่คู่
ครับ
ใส่คู่มันก็ย่างไปในเถียงย่างไปเถียงนา
ครับ
ย่างไปเถียงนาก็ไปเห็นเขาใส่เบ็ดกบนั่นคือจั่งปรากฏว่ากบนั่นบ่ติดเบ็ดเบิดซุหลังอะโลดกบ้นั่น
โอ ครับครับครับ
บัดนี้ ก็บ่ได้จับเอากบใดแต่ว่ากบนั่นติดเบ็ด
ครับ
บัดนี้ก็เลยย่างไปนั่งอยู่เถียงคราวหนึ่งบัดนี้ ก็เลยเว้ากับผัวว่าป่ะย่างไปในอั่นไปโพนนาเบิ่งไปเบิ่งเห็ดเบิ่ง
ครับ
บัดนี้ผัวน่ะก็เลยพาไปไปเบิ่งเห็ด เห็ดอยู่ในโพนนั่นมันมีเห็ดจักเห็ดอิหยังออกหลายหลายก็เลยบอกว่าไปเบิ่งเบิ่งมันเป็นแม่นเห็ดกินหรือแม่นเห็ดบ่กินผัวน่ะก็เลยไปต้อยเอาเห็ดมาน่ะสองดอก
ครับอืม
มาเห็ดมาน่ะสองดอกบัดนี้เห็ดนั่น ก็ว่าเห็ดกินล่ะก็ว่าเห็ดปวกนั่นล่ะ
ครับ
ก็ว่าเห็ดปวกแต่ว่าเอามาแค่สองดอก
ครับ
เออ บัดนี้ก็เลยเอามาใส่คู่ร่วมกับปลาตัวนั้น
ครับ
คันให้ตีเป็นเลขนะบ่ ก็สิตีว่าเป็นปลาก็สิแปด
ครับ
กบนี่เก้า
กบเก้า
อืมเห็ดนี่เจ็ดกับสอง
เฮ็ดเจ็ดกับสอง
คัน เจ็ดกับสองว่าเห็ดสองดอก
ครับ
เห็ดนี่ก็เจ็ด
ครับ
คันตีเป็นเลขสองตัวมักสองเจ็ดเจ็ดสอง
สองเจ็ดเจ็ดสอง
แล้วก็เก้าแปดแปดเก้า
เก้าแปดแปดเก้า
แล้วก็คันตีเป็นเลขสามตัวก็มัก แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าสอง
ครับโอ้
มัก
ครับผม
ค่ะ
แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าสอง
แม่นตอนนั้นน่ะบ่คือจั่งเบิ่งในไร่ในนานี่เขียวไปเบิดเดะ
เข้า
ข้าวนั่นเขียวงาม
ครับ
ข้าวนั่นเขียวงามคือหน้าเราหว่านข้าวหว่านน้ำนี่ล่ะหน้าหว่านข้าวหว่านหยังบัดนี้
โอ้
คือจั่งย่างไปในคันแท่นาก็เห็นปลาปลานั่นอยู่ในแจกันนา ก็เลยจับได้โตเดียวโตนั้นยาวค่ะพี่
ปลาอิหยังกาวะ
ก็คิดว่าคันน่าน่าสิเป็นปลาโหลดน่ะล่ะ
ตัวยาวโอ
ปลารดยาว
ปลาโหลด้ยาวรูปลักษณะคือปลาโหลด
อืม
ตัวยาวใหญ่
ยาวคาแขนเลย
แม่นตัวยาวใหญ่บันจับได้ตัวหนึ่งเอาใส่ขู่
อืม
ครับ
ใส่ขู่ก็ย่างไปเถียงนา
ครับ
ย่างไปเถียงนาแถวข้างเถียงนาเพิ่นมีมีคนเพิ่นไปใส่เบ็ดกบไว้แต่ว่ากบนั่นติดเบ็ดเบิดสุหลัง แต่ว่าเจ้าของนั่นบ่ปลดเอา
ครับ
แต่ว่าให้มากก็มากเก้าในกบนี่ล่ะ
เก้า
เก้าเจ็ดโอ้เก้าแปดสองเจ็ด
ครับ
นี่ล่ะมัก
อืม
คันตีเป็นสามตัวก็มักเก้าแปดเจ็ดโอ้แปดเก้าเจ็ดแล้วก็แปดสองเจ็ด
ครับ
มัก
แปดแปดเก้าเจ็ดแปดสองเจ็ด
แม่น
งวดว่างหันก็ได้เท่าไหร่ล่ะครับได้อยู่เนาะ
ได้อยู่งวดมังหันน่ะได้ศูนย์สามนั่นล่ะก็ถือกอยู่
ครับผม
ก็ถือกน้ำเพิ่นอยู่ได้ศูนย์สาม
ครับได้ศูนย์สามโอ้ก็ดีใจนำอันบาดนี้เอาเจาะจงเลขสามตัวที่มักแห้งๆนะครับ
แม่น เลขสองสามตัวที่มาแห้งๆน่ะมักมักแปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ด
แม่น
แปดเก้าเจ็ด
อืม
อืมครับครับครับ
แล้วก็มักแปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
แม่นเพราะว่าแล้วก็คันสองตัวน่ะมักสองตัวน่ะมักเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดครับ
กับสองเจ็ด
กับสองเจ็ด
แม่น
อืม
ระหว่างแปดเก้าเจ็ดกับสองเก้าเจ็ดแมันบ่คะ
แม่น
มักตัวใดที่สุดคะแปด
มักเก้ามักแปดเก้าเจ็ด
มักแปดเก้าเจ็ด
มักแปดเก้าเจ็ดเด้อค่ะท่าน
แม่น
ครับ
ผู้ชม
มักแปดเก้าเจ็ดค่ะ
แปดเก้าเจ็ด
จับกับเจ็ดเนาะจับกับเจ็ดปลากับแปดกบกับเก้า
ค่ะ แม่น แม่น
เข้า
ก็ว่า
ตำราเลยครับ
ก็ว่าปลานี่แปดเออกบนี่ก็เก้าเห็ดนี่ก็เจ็ดคิดว่าเออก็
ครับ ครับ เจ็ดนั่นโอ
อืม
มักจั่ง้ซี้
เลขงามนะคะเรียงแปด
เลขงามเลข
เลข
เก้าเจ็ดนะคะเนาะ
งาม แต่เห็นคนบ่ละบาดนี้ในทงไฮ่ทงนา
แม่น ก็มีแต่เจ้าของกับผัวแล้วก็น้าเจ้าของนี่ล่ะไป
โอ้ฝันไปหน้าเจ้าของเนาะ
แม่นน้าเจ้าของ แต่ว่ากบที่เขามาใส่นั่นเขาก็มาใส่ในนาเจ้าของนี่ล่ะ
ครับครับอืม
ก็เป็นเต็มๆอยู่กบนั่น
ครับครับโอ้
มันถูกเบ็ดได้แต่ว่าเจ้าของหั้นบ่ได้ไปปลดก็คือบัดนี้ก็ไปเบิ่งเห็ดในโพนไร่โพนนาก่อนลบมาว่าจั่งสิมาปลดกบบัดนี้มันเพิ่นตื่น้ก่อน
โอ ครับ
มันเพิ่นตื่นก่อนมันก็เลยคิดก็เลยคิดว่าเออเพิ่นมาให้เห็นแล้ว
ครับ
กบเพิ่นมาให้เห็นแล้วแล้วก็ติดเบ็ดอีกก็น่าสิถูกอยู่คิดว่า
ครับ
ก็เลยตีเป็นแปดเก้าเจ็ด
ครับ
ค่ะ
คันถ้าฝันแนวนี้บ่าวแอมเราทงก็ว่ามีโชคมีลาภได้ครับน้าออ
สาธุให้มีโชคมีลาภด้วยกัน
ก็ ครับ คันถ้าบ่ถูกเลขหรือก็สิมีการได้อิหยังสักอย่างเกิดขึ้นแต่ผมว่าต้องถูกเลขแท้ละแนวนี้
ค่ะ สาธุ
สาธุสาธุ
ให้ท่านผู้ชมถือนำกันเด้อค่ะเด้อ
ให้ได้นำกันเนาะครับเนาะกับน้าออครับผมผู้เป็นผู้เพิ่นมีโชคมีลาภมีดวงงวดของหันก็ศูนย์สามครับ
จ้า ค่ะ
ศูนย์สามบ่าวแอมเราทงก็บ่ได้มาสัมภาษณ์เพิ่น
ค่ะ
มื้อนี้ได้มีโอกาสเพิ่นหยุดงานวันอาทิตย์ก็เลยได้มาสัมภาษณ์คุณน้าออครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ฝันเกี่ยวแก่กับจับปลาเนาะ
ค่ะ
แต่บ่ได้เข้าขึ้นมาบ้านเนาะ
บ่ บ่ค่ะ
บ่ได้ขึ้นมาบ้านบ่ได้ขึ้นมาหยังเด้อครับท่านผู้ชม มีหยังสิเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีแล้วค่ะ ความฝันมันก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ
มีมีซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
มีซ้ำนี่ก็เสด็จตื่น
แม่นก็ตื่นขึ้นมาก็ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังในเรือนในซานนี่ล่ะเพราะว่ามันช่วงนั้นมันก็ตื่นขึ้นมามันก็ตีห้าแล้ว
ขึ้นมา ครับ โอ้ตีห้าแล้ว
แม่น
ครับผม อันแต่เลขบ้านเลขที่เฮาก็บ่ต้องเอาหรอกเนาะ
แม่นค่ะ
กับอายุอิหยังเฮาก็บ่ต้องเอาเฮาเอาแต่เฮาฝันเกี่ยวแก่กับแปลเป็นตัวนี้เลย
แม่น ก็ ก็ผู้เขา ผู้เขาฝันเห็นปลาเห็นกบนี่เขาก็ถูกกันหลายอยู่เดะ
ครับครับครับแม่นอยู่
เพราะว่ากบนี่เขาก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้ว
ครับ
อืม
อืม
เลขสองตัวมีตัวอย่างหยังแน่คะ
ก็เลขสองตัวก็มักเก้าเจ็ดกับสองเจ็ดนี่ล่ะ
เก้าเจ็ดกับสองเจ็ดก็มักทั้งสองคู่สองสุดสองหาง
แม่น
อย่างละสองหางเนาะ
แม่น
ครับก็ให้ท่านผู้ชมเอา
ก็ละแล้วแต่ท่านผู้ชมสิเรียบเรียงเอาว่าสิมักตัวใดแหน่
ครับ
มักนำหรือบ่มักนำ
ครับ
ถ้าบ่มักนำก็เลขสามตัวก็แปดเก้าเจ็ดก็สับเอา
ครับสลับกันเอา
แม่น
ครับมาถ้ามันครับ
มัก มัก มักแปดเก้าเจ็ดก็ไปสับเป็นแปดเจ็ดก็ได้คันมัก
อืม ครับ
ค่ะ
มาถ้ามันเข้ากับความฝันมาถ้ามันตรงกันก็ใส่เลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม มีหยังสิถามอันคุณน้าเพิ่นอีกบ่อันทองมีสามดาวครับ อันนี้ก็มากันสองสามช่องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสามช่องครับก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณน้าออหลายๆเด้อครับ
ค่ะ
ที่ให้แนวทางบ่าวแอมเลาะทุ่ง
ค่ะ
กับ เอฟ ซี ครับกราบขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิจดใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เคยออกกล้องเพิ่นก็อยากตื่นๆนะครับท่านผู้ชม
อยากตื่นตื่นแหน่
<laughs> ก็ขอโทษครับ
แต่ว่าก็ฝันดีก็มาเว้าให้สู่ฟัง
ครับครับผมครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกสิจดใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขของน้าออครับเพิ่นฝันว่าได้จับกบจับปลาเพิ่นแปลเป็นตัวเลขสามตัวสองหางสองตัวสองหางสี่ชุดครับทั้งหมดนะนะครับเนาะนี่แหละครับท่านผู้ชมน้าออฝันแม่นงวดที่แล้วก็ได้ศูนย์สามครับก็ถือศูนย์สามงวดนี่เพิ่นให้สามตัวครับเพิ่นให้สามตัวเป็นแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดสองเจ็ดแปดสองเจ็ดเลขสองตัวล่างก็คือสองเจ็ดกับเก้าเจ็ดครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อครับประธานมีโชคมีลาภกับน้าออนะครับเนาะได้เก็บเห็ดเก็บจับปลานี่แหละครับแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดครับสำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับให้มีโชคมีลาภกับน้าออครับให้มีโชคมีลาภกับน้าออถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นละเนาะครับเนาะ กายเฮ้งๆรวยๆเด้อครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ แปดเก้าเจ็ด แปดสองเจ็ด สองเจ็ดเก้าเจ็ด